เกมแมวที่ดีนั้นต้องเป็นเกมที่มีแมวนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กันใน Battle Cats นะครับ ไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนแล้วมั้ง คือจริงๆล่าสุดที่เห็นเนี่ยคือผมเห็นเหมือนจะมี collab กับ Godzilla ก็เลยรอดูนะฮะ แต่ว่ามันไม่มาสักที ไม่รู้ว่าเป็นแค่ข่าวลือหรือว่าหรือเปล่าทำไมมันไม่เห็นมันมี ก็เลยไม่ได้เล่นเลยนะฮะหลังจากนั้น แต่วันนี้นะครับลองมาเปิดดู มันมีแพ็คใหม่เข้ามา ถึงแม้ว่าจะไม่มี Godzilla แต่มีวาจิล่านะครับ ซึ่งเป็นแพ็คเหมือนเป็นพวกซามูไรอะไรประมาณนี้นะฮะ เท่มาก มีขวามือด้วยนะฮะ plus a hidden legend นะครับ หายากกว่า legend ปกติอีก แต่ละตัวดูฮะ โอ้โห วันนี้มีโปรโมชั่นลดราคานะครับ เปิด 11 ครั้ง ราคา 750 ครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ แถม 1 ด้วย หรือว่าเปิด 1 ครั้งแค่ 30 เอง แต่ว่าได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมอันนี้ ลอตเตอรี่ก็ไม่ถูกนะครับ <laughs> วันนี้มาลองดูตรงนี้ เผื่อดวงมันจะมากับตรงนี้ ดวงลอตเตอรี่ไม่เป็นไร แต่ดวงอาหารแมวนั้น มาแน่นอน เผลอๆเป็นแบบ Hidden Legend อะไรอย่างงี้ โอ้องมิวจิ โอ้โห ธนู วิช มีแต่แลหมดเลย 3 ตัว เฮ้ย โอ้ โอ้ เห็นไหม บอกแล้วดวงมาวันนี้ Narita คิชิเมะนะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดู ยกน้ำหนัก กี่ตัวละ 5 ตัว 6 ตัว ตัวนี้เหมือนจะยังไม่เคยมีนะ เอามีแล้วขโมย ไขลานยังไม่มี มีแล้ว ตัวนี้ก็มีแล้ว วงล้อ ตัวนี้ก็มีแล้ว เอาหมดแล้ว โอ้โห นึกว่าจะมีแถมสักตัวหนึ่ง สามารถสโลว์ซอมบี้กับศัตรูตัวสีดำได้ แล้วก็อาจจะโจมตีแบบรุนแรงด้วยนะฮะ อัปเกรดก่อน อีโวได้ไหม เลเวล 10 เปลี่ยนร่าง เอาโห 500,000 โอ้โห ตัวใหญ่มาก อ๋อ เปลี่ยนเป็นโทนสีดำ นึกว่าเป็นสีทอง ราคา 5,200 นะครับ ราคาสูงพอสมควร รอแป๊บ ต้านไว้ก่อน ต้านไว้ก่อน 6,000 แล้วมา โอ้โห มีทั้งธนู มีทั้งทวน มีทั้งดาบ มีทุกอย่าง มีบอสไหมด่านนี้ ไม่น่าจะมีมั้ง เดินช้านะฮะ เดินช้ามากเลยนี่ทางอยู่แค่นี้เอง เพิ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่ง แมวมาด้วย หมุนแล้วก็ตีไปทีหนึ่งบินหมดเลย โอ้โห โจมตีค่อนข้างช้าเหมือนกัน แต่ตีแรงครับ ตีไป ตีไป เรียบร้อย เดินช้าโจมตีช้าแต่ว่าตีแรง ได้มา 20,000 เลยเหรอ XP สู้ด่านนี้แล้วกัน แถวข้างบนยากขึ้นมาหน่อย ตรงนี้ใช้ 90 ยัง easy อยู่ 150 ไม่มีบอกว่า easy หรือไม่ easy ศัตรูก็ไม่บอกด้วยว่าเป็นยังไงเอามาลองดูหน่อย น่าจะยาก energy เยอะ HP เท่าไหร่ 150,000 มาแล้ว โอเค ต้องสู้ก่อนรอบหนึ่งถึงจะรู้ว่าศัตรูเป็นยังไงนะฮะ <laughs> น้องหมา เดินเชิดมาเลย โอเค โอเค ให้คะแนนความน่ารัก เตะปลิวเลยอะ น้องหมาเดี๋ยวสิใจเย็นก่อนเตะเร็วด้วยนะ บินไปแล้ว โอเค น่าจะกลางๆมั้งด่านนี้ HP ฐาน 150,000 แต่น่าจะมีบอส นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห โอ้โห มาเลย มา สู้ไหวไหม สีดำใช่ไหมเนี่ย เป็นแบล็คใช่ไหมเนี่ย น่าจะสู้ได้อยู่ แต่โจมตีช้าฮะ เดินช้ามาก หมุน แล้วก็ตี ตีไม่โดน ตีให้มันโดนหน่อย โอ้โห โอ้บินไปแล้ว <laughs> มาอีกตัวหนึ่งอีก ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวครับ ถึงฐานแล้ว โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆแล้วด่านนี้ ครูดาวมา หรือว่าเต็มแล้วนะฮะ แมวตาฟ้ามาก่อนอันนี้ แล้วเดี๋ยวตัวใหม่ค่อยว่ากัน นี่ไง เดินมาเร็วด้วย มาอีกตัวหนึ่ง ได้ไหม ตีไม่โดนน่ะ โจมตีไม่โดน โจมตีไม่ได้เลยฮะ ไม่กระเด็นเลย โดนแล้ว โดนแล้ว ยิงยิงยิง พัดลมมา พัดลม ไม่รอด โอ้โห ไม่ไหว น้องหมาเตะแรงมากเลยอ่ะ เตะปิวเลยอ่ะ ไปกดอะไรมา โอ้โห ลิซ่าแคทยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยืนเฉยๆนะฮะ 4,500 มาแล้วบาฮามุดมา หน่วยสู้น้องหมา ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ โอเค เสริมแรง มารอบนี้สู้ได้ไหม เจ้าหมีพักร้อน บาฮามุดบาฮามุดตี โอ้ยบาฮามุดบาฮามุดยิงก่อนยิงก่อน บาฮามุดบินไปแล้วโอ้โห ยังมีอีกตัวโอ้โห cooldown นานมาก แป๊บนึงแป๊บนึงรอตัวนี้ก่อนรอตัวนี้ก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ช่วยอะไรไม่ได้เลย โอ้สู้ไม่ไหวจริงๆ ไม่โดนเลยฮะโอ้ อุตส่าห์บาฮามุดมาช่วยแล้วนะ ไปอ่านดูมาคือเขาบอกว่าตัวนี้มันแพ้บาฮามุดนะฮะบาฮามุดช่วยได้ ลองอันนี้ก่อนแล้วกันฮะไม่ไหวเมื่อกี้ หมด energy ไป 500-600 สู้ไม่ได้เลย ด่านนี้โอ้โห easy มาก 20,000 เอง ฮะ มีกี่ตัวจิงโจ้คิงคองฮิปโปมา โอเค อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย แต่มันไล่ระดับความยากไปเรื่อยๆใช่ไหม easy แล้วก็มา normal นะฮะโอ้โห180ใช้เลย มา normal เท่าไหร่ 80,000 น่าจะพอสู้ได้อยู่ ยังไม่มาบอสยังไม่มา เจอแต่คิงคอง รอแป๊บรอแป๊บ มาแล้วมา มีไหมบอสต้องมีสิเมื่อกี้ยังมีเลย แมวมาอีกตัวหนึ่ง มาแล้วนี่ไงแต่ตัวนี้เดินไม่เร็วเจ้าหมี น่าจะสู้ได้ ตัวเมื่อกี้เดินเร็วมากตีเร็วมาก ไม่ไหวฮะ ชิวๆชิวๆ ใช้ energy เยอะกว่าด่านเมื่อกี้อีกนะด่านเมื่อกี้150อันนี้180แต่ศัตรูง่ายกว่าฮะ normal แล้วต่อไป hard ใช่ไหม hard โอเคมาตาฟ้ามา เตรียมตัวดูบอสตัวอะไร อาจจะเป็นหมูป่า ถ้าให้เดานะฮะน่าจะเป็นหมูป่า จิงโจ้จิงโจ้สีดำ Black Enemy พอดีเลย ลุยเลย สู้ได้อยู่แล้ว สู้ได้อยู่แล้วสู้ได้อยู่แล้ว <laughs> อย่าถอยดิเฮ้ย ตีไป เดี๋ยวกันให้ ส่งลูกน้องไปกันให้ จิงโจ้สีดำไปแล้วสอง เฮ้ยสบายสบายนะ บาฮามุดมาอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย บอส ไปแล้วฮะ เรียบร้อย 39,000 เลย ไม่ได้ของ ได้ XP อย่างเดียวมันมีอีกใช่ไหม โอ้โห Veteran 310เลยเหรอ ลองดูเลยดีไหมอ่ะมา310คิงคองสีดำ รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บใจเย็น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 อันนี้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วโอ้โหคำถอยังไม่ ได้ต้านเลย ฮัลโหลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดันมันไปดันมันไป ดันมันไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สู้ได้สู้ได้สู้ได้ ต้านไว้ต้านไว้ สองตัว แต่ได้แต่ได้ไม่เป็นไร ไม่ยากเกินกำลัง ไม่ยากเกินไปสองตัวเอง ยังไม่บินสักตัวเลย มันจะถึงบ้านแล้วเนี่ยถึงบ้านแล้วโอ้โห3ตัว <laughs> คำถอมาอีกตัวหนึ่ง จิงโจ้ก็มาฮะโอ้โห แต่ Black Enemy ก็สู้ได้อยู่ ยิงไปนั่นเป็นไง ติดสตันไป ต้านไว้ต้านไว้ อ้าวเสียงค้างเลยเกมค้างเลย ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร สู้เขาสู้เขาโอ้บินไปแล้วอ่ะบินไปแล้วอ่ะโอ้ไม่ โอ้โห เฮ้ยต้องต่อครับไม่ได้ เราใช้ energy เยอะมาก ยิงไป บินไปหมดแล้วเฮ้ยรีบยิงรีบยิง ต้านไว้ต้านไว้ ส่งตัวต้านไปตัวต้านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ คำทอมาตัวนี้มา มีอีกไหมบอส น่าจะหมดแล้ว ใช้ energy เยอะมากฮะด่านนี้ มาอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยโอเค ได้ 71,000 เองอะ XP โอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ